สวัสดีครับ พี่น้องไปแก้มือบวกเก่าที่ลงไปเบิ่งกับออมสินนะครับที่ผม ที่คลิปที่ผ่านมานะครับ ปลานี่รุ่นนั่นแหละพี่น้องแต่ว่า ผมลงไปกับออมสินสองคนนั่นแหละ ลงไปเอาไม้จิ้มจิ้มย่างเหยียบเบิ่งอ่ะมันบ่มีป่าเหมือนมันบ่มีป่าพี่น้องแต่จุ๋มบอกว่าปลาน้ำตื้นน่ะมันบ่ขึ้นมันบ่บ่อนครับ แล้วเขาลงไป มาว่าหัน แล้วเขาบอกว่า ไอ้ทิศเอาแหมานำว่าซั่นว่าไปเบิ่งจังใดจังว่าบ่มีปลาเขาบอกว่ามีปลาอยู่หลายโตอยู่ จะไปเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ เป็นไดเป็นได มันหลุด มันหลุดไปใส่ยังหลุด
ของอยู่นี่แหละ
ปลามันดื้อจนแปลนปานนี้ตัวนี้
กระจุ่มมือออกจนแปดกันยังวะ
เดี๋ยวให้อ้ายวาดลองวาดมันก่อนเปียงกัน
เออ วานมันกลางๆเด้อ นั่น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  ไอ้โตปลากิน
มีป่าวะ มาเที่ยวมามื้อวานนี่เองนะพี่น้อง มากับออมสินน่ะ มันจะมีป่าตัวมือ มันนิ่งยังไงพี่น้อง
เอ้าไอ้ที่ก็เบิ่งว่ามันบ่เบิ่งแต่มีปลาเด้บ่งานก็ได้
แล้วมองจุ๋
จุ่มก็ยังได้เป็น
มไสล่าเอา
10กว่าโลพุ่นเนาะ
มองจุ๋มไสล่าเอาปลาน่ะกันอยู่ในป่าน่ะเนาะ
โอ้มันต่ำจนบุบบับบุบบับอยู่ต่ำลอนแลนแลนไปแลนมาอยู่
เอามาพิสูจน์กันดูครับ
นี่เอาลงเทือนี่ได้เด้นี่ เอาลงเทือนี่
ลงพี่บอก
เออมึงนี่มันจะเป็นกันคู่ขันที่จุ่มขันกับออมสินเด้
ตรงนี้บ่มานั่นกับออมสินก็ได้
เออกับมึงนี่แหละได้ปลาเค็งหลายๆเนาะออมสินเนาะ
ตอนแรกมันน้อย
เออ น้ำมันนิดเดียวเอง
เป็นบ่อน้อย ๆ
กิน บ่ต้องเร่งเลยพี่น้องเพราะว่ามัน จำกัดที่ปานนี้ แตกบ่แหว one two
เออนั่นละ
นี่ แม่นว่าล่ะพี่น้อง มันก็มีปลาเห็นวานปานนั้นสิ มื้อวานมามีตั้งแต่แม่งเพื่อนแม่งอย่าง
นี่เตา
แป๊บป๊อบแป๊บป๊อบแป๊บอยู่
นี่เตาหน่อย
แม่นบ่
โอ้ย
ว้าว
ตัวไอ้ดอก
เฮ้ย โอ้
จุบตัวไอ้ดอก
โอ้ยพี่น้อง
จุบตัวไอ้ดอกก็ยังว่า
มัน อยู่นอกแห มันอยู่นอกแห เออเฮ้ยปลา บ่นี่พี่น้องมีเสื้อผ้าแล้วเดี๋ยว มีอีกวะนี่
ก็ตัดจุบวนดอก
มีอีกวะนี่
เอาอีหลี
นะเฮ้ยแรงตรงใหญ่เลย
เสียไปว่าที่หาว่าจุบตัวอีก
ปาน ไอ้ยางหามือวะเขาบอกสินยางเหยียบวนไปวนมาไปบนนี้คลิปเลย ไม่มีกระดิกเลยก็แล้วกันนะออมสิน มีอีกตัวนึง บอแมนตัวนี้
ผมหลายตัว
บอแมนตัวนี้
หลายตัวหลายตัว
พี่น้องตัวปลางามงาม ไอ้ช่อนครับไอ้ช่อน ว้าวว้าวว้าว
ถ่ายรูปหน่อยขึ้นมาหน่อย
โอ้โห ไอ้ตัวที่ไอ้ขี้มันโดนหันไอ้ขี้มันห่วยไปเลยอ่ะ
ว้าว
โอ้ยน้อง มีอีหลี เซอร์ไพรส์ จังใด
มันจะกระโดด
ฝากไว้อย่างทึ่งหน่อยวะ
มันจะกระโดด อืมอือหือ
เดี๋ยว นะ โอเคไหม
อืม
เฮ้ยมันต้องมีที่ตรงๆหน่อยอ่ะ บ้า โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่น้อง
นี่ตัวหนึ่ง
มันยังอยู่
นี่ตัวหนึ่ง
เออมันยังอยู่
เห็นละ เห็นละ
โอ้พี่น้อง
เห็นละ
พี่น้อง จุ๋มแต่ละ
มันอยู่นี่ตัวหนึ่ง
ผมยางเหยียบเกือบตายพี่น้อง
อ๋อก็จะบอกแล้วมันต้องมีแกง
พี่น้อง ของแท้ของแท้
สมใจไป
ของแท้ครับผม
สมใจไป สมใจยัง
อันนี้โลหนึ่งบ่ก็ได้
เสียจมไป
เอออีหลีเฮ้ย
เอ้าจุดตัวเฮ็ดยัง
เฮ้ยมันมีปลา พี่น้อง โอ้หลุดซะละหลุดซะละหลุดแล้วไปใส่ไม่ได้ดอกอยู่นี่ละ
เสียจมไป
เออเฮ้ย
ก็ท่านจะบ่วนดอก้
โอ พี่น้องโอ้โหสุดยอดสุดยอด ตัวนึงอยู่กับจุ่มใจแล้วพี่น้อง ปลาดิ
เฮ้ยออกคู่ขาด
โอ้โหตัวมึงใหญ่อะตัวเป็นโล พี่น้อง บ่แม่นว่าผมเว้าโพดเว้าเกินได้ไอ้ที่แปะท้ายคลิปให้นั่นน่ะจุ่มลงมาเอาสองเทียไอ้ที่บวกแห้งๆนั่นน่ะพี่น้อง
บวกนั่น10 กว่าโล
ได้เป็น10 กว่าโลเลยพี่น้อง เอาหลุดอีกแล้วพี่น้อง
รุดบ่
บ่ก็อยู่เขา โอ้ย ปาดทู ปลามาคักมาแน่เถอะวะ เฮ็ดจังไดบะ
โชว์แน่โชว์แน่
เออเอาสิ
โอ
โชว์แน่
้
เออ
โหไร้กาดว่ะ มันอยู่นอกแหหรือมันอยู่ในแหอยู่เนี่ย ได้อีกแล้ว
อีกแล้ว
โอ้โห พี่น้องครับ มาเบิ่งว่าพันเว้าเล่นหรือเว้าอีหลี จุ๋มโอ้โหพี่น้อง ตัวนี้บ่ธรรมดา
ฮะ
ตีนพ่อนี่อีกตัวหนึ่งนะ ดินดอกดอกอยู่ รู้สึกเหมือนปะเนี่ย วานแหเทียเดียว เฮ้ยพี่น้องวานแหเทียเดียว อ่อนซ่อนบ่พี่น้องหากินง่ายมันขึ้นมามือที่ ท่านกับ
ใครจะตัวไปที่ตัวหนึ่ง
ออมสิน มาจับอึงเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวถ้าเบิ่งมุมนั่นอีกครับพี่น้องมีบิ๊กเซอร์ไพรส์บ่
นี่มานี่ละ มานี่แล้ว
จุ๋มมันเป็นปลาดุกสิจุ๋ม
นี่ไปหาเจ้าแล้ว
เอ้ยหลุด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 ปลายัง
โอ้ยเข่าส่งพอดีพอคอ
ปลาดุกบ่ เห็นบ่
เออ
โอ้ ตัวงามอยู่เว้ยตัวงามอยู่เว้ย
โอ้มึงมันได้ กวดมันหลายจนแผงมันสีกหมด
แม่นอีหลี
เลี้ยงแง่เลย
เหลืองแอเลย
ปลาดุกไอ้นี่ แซ่บแท้เลย
ดูธรรมชาติครับนี่
โอ้ยไงจังวะ
ไงเด้
สวยเลยวะ
ปนหรือต้มน้ำปลาร้าดีวะ
ย่าง
ย่างบ่ เฮ้ย ตัวสวยครับผมตัวสวย ปลาดุกหน้า ดูธรรมชาติขึ้น โอ้เหลืองเลยอะ
อืม
ออมสินได้ย่างนะครับ
ย่างอ่ะ
พี่น้องมาเบิงมาเอาปลากัน <laughs> บวกน้อยๆพี่น้องเบิ่งเอาบวกน้อยๆ เอาหนีแล้วพี่น้อง โอ้ ได้แล้วได้แล้ว ซูนบ่บัด
เฮ็ดแผนบ่สู้ละ
ซูนแล้วแม่นบ่ เบิดแล้ววะ ย่างหาปลาหลายปานนี้มันคือบ่ซูนขา
ถ้าไปวานอยู่ทง
ย่างหาอยู่
มันบ่สู้มาง่ายเด้ที่น้ำมันหน่อย
มันเสยมันนิ่งเนาะ
มันบ่ว่อนได้ยินเสียงความ
มันปรับโตเนาะ เป็นไงครับพี่น้อง
รายการต่อไป
คันแม่นสูมสายล่าบ่มาอีกมื้อนี้ก็คือจังสิ บ่ได้กินดอกบุถ้ากันยางเอาไม้เสียบจอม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 เสยตุ๋ยเงียบกิ๊บเลยวะนี่แม่ ห่วย บ่มีปลาดอกออมสินกลับบ้านมันวะ มีปลาอยู่เว้ย ใส่ลงไป หมกเนาะ
หมกไปตองเนาะ มันไปทางไหนเลย
ไปเข้าไป เอาละเอาไป อู้อ่อนซ่อนปลา หาโลบอก็ได้ หาโลบอก็ได้ครับผม เนื้อที่จำกัดขนาดนี้บ่หมานเนี่ยมันรู้ไปพี่น้อง ไปครับหมานหมานหมานแล้วมัน
เลย
อย่าบ่แดงห้างเดียวเลยห้าง
ตัวหน่วยหน่อยๆเนาะ ฟังทั้งคุณหน่วยใหญ่
กินเลย โอ้ยเปียก ฟ้าเริ่มมืดแล้ว
นี่ไปน้ำได้ปะ ไป
ใช่ใช่ เฮ้ย
หากินหมาน
ในเมืองตาปรากฏว่า
ปลาเตะไปก็ถืออยู่แต่ว่าบ่มีปัญญาเอาลงไป รวยไว้รวยไว้ ตัวใหญ่เลยนะว่าสู้ตัว เขามาเอาบวกหน่อยๆเนาะแอ่งเล็กๆที่ว่ารอบแรก8ตัวเนาะออมสินเนาะรอบที่2ออมสินว่าเอาไปอีก5ตัวใช่ไหม
อืม
อันนั้นละตื้นน้ำจนตื้นมันไม่ใช่ตุ้มนี่พี่น้องอันนี้น้ำอยู่แอ่งยังสั่นขาดคอว่างพี่น้อง ผมกับออมสินหาจนยางแท่งเมื่อวานน่ะ สองคนลงความคิดเห็นว่าบ่มีป่าครับพี่น้อง <laughs> มีแต่แมงอีหยังมุคือยังแมงมุมมาแลนจัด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 อยู่
อืม
ไปครับไปดูผลงานอยู่บ้านครับ
ใช่
หมานแล้วครับมันหมานแล้ว
มา
เอ้ามาจากไหน มาจากไหนอืด ว้า
ว้า มาจากไหนเยอะแยะนี่ มาจากไหนเยอะแยะนี่
นี่ตกใต้โยดแล้วลูกโยดแล้ว
ขนมปัง
ตกใต้โยดแล้ว
เล่นก็ได้หัก
พี่น้อง ดูผลงานครับผม ความแสบมาครับ
ตัวมันใหญ่กว่าไอติมอีก
เอาว่าทางไหนแคบ
มึงลองจับเทียบกับตัวน้องไอติม
เฮ้ย มันบักอันนี้ไอ้นางหลังมันค่าไอ้ข้าน
ผลไม้เมื่อกี้นี้นะครับ
ว้าวเหยียบ ว้าว
นึกว่าจะกับอันนี้กัดไปไปทำไม อร่อย
เล็กเอาถุงมาตักไปให้เดียวกินกินขนม
รสชาติ อืม
เอาไปต้มแล้วล่ะ เอาไปต้มนะลูกเด้อ กินเข้าพ่อมันแล้ว
พ่อคำหนึ่งพ่อ คำหนึ่ง
อะไร นี่คืออะไร
เมื่อกี้เนี่ยแหละ
ฮะ
ที่อาจุ๋มให้ดู ผลไม้นั่นน่ะ ระวังนะน้ำจิ้มมันเค็ม
อืม
น้ำจิ้มเค็มมาก แต่อร่อยนะ พริกจัดอยู่ในประเทศไหนประเภทไหน ผลไม้ ถูกต้อง เพราะ มันหวาน
อ้วนพลาดอ้วนไม่ได้ไปน้ำมันนี่ อ้วนพลาดแล้ว เครื่องติดตามเครื่องหนึ่งปลาใช่ไหม
ใช่ครับ
หนึ่งปลาคอใหญ่เด้อพี่น้องเด้อวันนี้เด้อ โอ้ ข้างในมีอะไรมั้งครับ
มีตะไคร้ครับ
ตะไคร้แล้วก็กระเทียม
กระเทียม แล้วก็
พริกไทยดำ
ไอ้ ใช่แล้วครับพริกไทยดำ
พริกไทยดำครับหอมฟุ้งเลยพี่น้อง แม่เล็กผัด แม่เป้งเด้อกับไข่มดแดงพี่น้องหอมฟุ้งเลย
สองแก้ว
เขาชิมหน่อยเขาชิมหน่อย พี่น้องแม่เป้งผัดครับผม ส่วนจุ๋มสายล่าครับผม ปลาดุกปลาคอใหญ่นะครับผม หมูเทาๆ แบ่งน่องไป2 ตัวนะครับผมปลูกทำอะไรครับ
หุงข้าวครับ
หุงข้าวครับ กำลังหุงข้าวหุงปลาครับผม คนละนาที
ทำใส่เลยเหรอ
ใบมะกรูดครับผม ใบยี่หร่าดับคาวด้วยนะครับ กับยอดกะเพราครับผม ลูกใหญ่เกินเนาะ ครับ ครับซึ่งเลย เสียงอะไรวะ
แม่เตะถัง
ใบกะเพราและ ยี่หร่าครับผม อัดลงไปพี่น้อง
ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่กลิ่นคาว เอาใส่ไป ปิดเลย
เสียบยังลูก
ยัง นั่นปลั๊ก
เรียบร้อยครับ รอ 30 นาที ไอ้หมู่นี่เฮ็ดไว้บ่นี่
อันนี้เอาไว้
เออ ค้างไว้ก่อน
จัดการ
หาไอ้ตะข่ายคลุมมันไว้ ไม้ทับไว้เลยครับผม รอก่อนครับผม อาหารเย็นนี้นะครับเนาะ ไปย่างหมานนะครับ นึ่งปลาค่อใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวนำกันเด้อมื้อนี้ นึ่งพริกไทยดำอย่างดีพี่น้อง หมกปลาซิวหมกใส่ใบตองของจุ๋ม สายล่ามาคักแท้บัดนี้ ทุกคนครับ แกงหน่อไม้ นึ่งปลาค่อใหญ่นะครับผม แล้วก็ผัด อันหยังนะ แม่เป้งกับไข่มดแดงนะครับผม ไข่เจียวนะครับ แล้ว โอ้ ไฮไลท์เลยครับผม หมกซิวกุ้งครับผม ร่วมกันเลยทั้งแมงอีเต่า กินข้าวนำกันครับผม เอาทุกคน แซ่บหลาย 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 กินข้าวนำกันครับ นัวเลย นัวเลย แต่ละออมสินทีมงาน <laughs> อ้าปาก อ้าปากกว้าง